สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขนครับ กับการกลับมาของจ้าแหลวครับ
สวัสดีครับผม
ในค่ำคืนนี้
รอบดึกมิดไนท์ครับผม
โอ้ยวันหยุดยาวครับจ้าแหลวได้มีโอกาสได้มาบ้านเฮาคือเก่า หลังจากเพิ่นย้ายไปดำรงตำแหน่งยิ่งใหญ่
บ่ใหญ่ดอก
บ่มุมคือเอาล่ะบ่มุมคือเอาละมื้อนี้
บ่ใหญ่ดอก
มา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  จัดเนื้อครับ จัดเนื้อให้เขา
งามครับงาม
มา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 ศูนย์กันพี่น้อง <coughs> โอ้ นี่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  เรียบ
บ่ครับเลยเอาเส้นเอ็นออกครับ
โอ
มัน
้
มันสิคาแข้วครับผม
อ่า จัดเนาะจัดเนาะ
จัดครับ
เอาเมนูแบบพื้นๆก็ได้มื้อนี้เดี๋ยว
มื้อนี้ง่ายๆครับ อาจสิมีจุจักหน่อยครับ
อืม
ห่างหายจากจุโดน
บ่ได้พ้อโดน
แม่นครับผม
รอบเดิมสิเนาะโอ้ย บ่ได้นี่บ่ได้นี่ อื้อหือ นี่ครับ นี่
เนื้องามครับเนื้องาม
บ่จูบ่ได้แล้วอืม
ครับผม ท่าทางจะนุ่มครับ ที่เดิมบ่นี่ที่เดิมบ่นี่เขียงเนื้อนี่
ที่เดิมครับ
อ่า แนะนำครับ
หม่องเก่าหม่องเดิม
เขียงอันดับหนึ่งของร้อยเอ็ดครับผม
อ่า หม่องลาบกับหม่องเก่าหม่องเดิมนี่ล่ะครัวยันดับนี่ <laughs>
แม่นครับผม
เดี๋ยวหั่นตอนหั่นเนื้อกันนะ มันนี่เกี่ยวนี่
ครับ เส้นเนื้อครับ นี
อื่
ครับ
ม
มันจะยำพร่อยๆหน่อยครับ
เอาเดี๋ยวเขาเนี่ยคนเกี่ยวเนาะคนเกี่ยวเนาะ
แม่นแม่นครับผม ผม
อืม คนเดี๋ยวพ่อนี่
นี่แหละครับ คน สอนหายากครับ
โอ้ยเนาะเนาะเนาะ
ง่ายๆครับง่ายๆบ้านๆครับบ้านๆ
เหนียวตุยตุย นี่แมวเอาลงอีกนี่เอาลงอีก ไปไป จ้าแล้วเป็นไง
โอเคเลยครับ
โอ้ การกลับมาของจ่าแหลวนะครับ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
บ่มุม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 เนื้อ
ลองมือครับลองมือ
ขายเนื้อเนาะอืม
ผ่านเลยเหรอครับ ผมกำลังดี
อย่าเห็นไหนของ
เป็นไง
อืม
ได้ปะครับ
ได้ได้
เนื้อเนื้อสดเลยครับ
อืม
เนื้อ
ยอด
เนื้อว่ามีกินเลย โอ้ ขออนุญาต
อืม
จัดจานเลยครับ
อืม
อืม โอ้เข้าท้ายครับ เนื้อเพิ่นสดดีๆขนาดดึกๆเลี้ยงสามารถหาซื้อได้เด้อครับ
อืม
ต้องให้เครดิตร้านเพิ่น
อืมผ่านว่ะเจ้าก็ได้ว่า
เนื้อกับพลอย
อืม
ครับเด็ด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 นี่ขาดตับไปซื้อดิเนี่ยโอ้ยฉันมีตับแล้วนี่คัก
ก็ลองเบิ่งถ้าบ่อยากว่าติ
<laughs> ต้องขออภัยสำหรับผู้เอ่อผู้ใดที่
อืม
บ่กินเด้อครับผม
อืม
กินได้กินได้บักแตง
อืมผักเด้บ่อึดแหมผักอยู่ใน
เฮ็ดซะบ่
นี่ก็มีเห็นอยู่บ่
เผ็ด
นี่นะนี่นะโอ้แจ๋ว
พริกเป็นไง
อืม
สูตรเพิ่นเลยนี่พริกเพิ่นน่ะ
สุดเท่านั้นอันนี้เป็นออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟเพื่อนอันนั้นอย่าเฮ็ดตอนน้อยเฮ็ดตอนน้อยมันเสียเราเสียชื่อเสียงหมด
โอ้ โห
อืมโอ้บ่ได้เนาะ
อย่ายำบ่ได้เนาะโอ้ยไปสิสิได้จูงมาซะบ่นี่
อืม
อืม
อืมอืมเขาเลี้ยงกันมาอืมอืม
มันลำเดี๋ยวมือจะบาดนะครับ เอาบ่ต้องใส่บ่ใส่มันน้ำไหลมันเป็นน้ำ
ไว้ไว้ท่าครัว
อืมน้ำมันไหลหัวใช้เลือด
อืมใส่กันน่ะใส่รายละเอียดนี่กันน่ะ
อุ้ยเอ้ายังเหลืออยู่บ่นี่
เรือเนาะ
โอ้ผักบุ้งแดงเพิ่นน่ะเอ้ยบ่แม่นนี่ไอ้บัวแดงบัวแดงบัวแดง
บัวแดงบัวแดง
รากบัว
มันอยู่ในนี่ตลอดเด้
ว้ายังเหลือพันอยู่บ่เนาะ
น้อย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 นี่
อืม
เออลองซิมนำเพิ่นนั่น
ก้อยเดือกเนาะเพิ่นเอิ้นว่าก้อยเดือกเนาะว่าติ
โอ้ยขอขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเดี๋ยวตามเฟรม
อืม
กินแซ่บคักเนาะโอ้ยครัวหน้าดำ
เอาจานเดียวเบิ่ง
ลองเบิ่งกับเพิ่นเด้อครับ ของของดีของดีไอ้ครัวจะดำเพิ่นครับ
อืมบัวแดงบัวแดง
บัวบัวแดงบ่เขาเอิ้นบัวแดง
เบิ่งในแม่น
บัวแดงกับบัวไหล
เลี้ยงไว้ดิบัวแดงบัวแดง
บัวแดงกับบัวไหล
อืมอันนี้บัวไหลบัวแดงละ
บัวแดงนี่ละ บัวหยังก็นำมาโลด
อ๋อไหลบัวแดงเนาะเอาครับ
อืม
ไหลบัว
อืม โอ้ย
อืมหอม
สุดเท่านั้น
หอมของเพิ่นอยู่ครับ
แล้วเพื่อน
อืม
ใส่ผักกับน้ำหลายๆด้วยนะ
อือฮึ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
อืมเสร็จแล้ว
จงมาเห็นหยังนี่แม่ อืมอย่าเห็นหน้าเจ้าของ
กับน้ำหลายๆ
อืมบ่เราก็ต้องรอท่าข้าวสุกก่อนล่ะครับ
ถึงเดี๋ยวแป๊บเดียวหัวเขาเลย
เขาอุ่นอยู่เนาะ
ว่าเออเหรอ
<coughs> มาแล้วครับ จ่าแหลวลาบละเอียด แต่ว่าเพีย
ได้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 
โอ
กำลังเทสเม้นูกำลังเทสเมนู
ยขวาวนอนบ้านเฮา อืม
หลายผักนะ
สุดเท่านั้นเป็นแน่
ซื้อ
ได้ปะ
บ่ทันได้
จะค้ำแหน่จะค้ำแหน่
อืม สิไปเปิดใส่ก่อนน้ำเพื่อนก่อน
อืม
ท่าตะเกียบ
แม่น
สิไปเปิดที่ท่าเนี่ย
นี่ล่ะพี่น้องครับ ก้อยเดือเขา โอ้ยอย่าสมกันเด้อนี่แม่เนื้อนี่ คุณนี่เนื้อดิบกับดิบสุกกับสุก
มันฮ้อนเพราะว่า
โอ้เป่าหน่อย <laughs> อืม อืม
ยังเกาะ เปิดรู้สึกเหรอ
หน้าอำเภอท่าท่าตะเกียบ
โบ ท่าตะเกียบ
เอาเอาเอาบัดนี้เป็นไดบัดนี้ โอ
ต้องให้
้
commentator มาเช็ครสชาติกันดิ
ได้บ่นี่ ทานบ่
ทานครับ
ทานเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ อืมก้อยเด็กมื้อนี้
โดยจ่าแล้ว
บ่ได้จงหยังดอกอืม
เขาเร็ว
ข้าวเหนียวเหนียวข้าวร้อนๆจูก็ได้ขัวก็ดี
อืม
จ้าแล้วครับโคกหนองนานะกลับมาบ้านเฮาครับ
ครับ ครับผม
ฝากไว้จักคลิปให้บ่ให้พี่น้อง
คิดฮอด
คิดฮอดหายคิดถึงหายคิดถึงหายคิดถึง ครับจ้าแล้วโคกหนองนาครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ
โอเคครับ